ตอนนี้หนูอนาคตจะเป็นยังไงบอสจะถามหนูแบบนี้ลูกหนูลองถามตัวเองสิลูกระหว่างอาทิตย์หนึ่งย้อนหลังที่ผ่านมาอารมณ์หนูเป็นยังไงบ้างอารมณ์หนูบวกแค่ไหนลูกอารมณ์ลบมากแค่ไหนอารมณ์ขายดีเยอะแค่ไหนอารมณ์ขายไม่ดีเยอะแค่ไหนนั่นคือผลลัพธ์ในชีวิตของหนูนับตั้งแต่ตอนนี้ลูกที่หนูถามบอสว่าหนูจะขายดีไหมคะบอสและต่อจากนี้ไปอีก1อาทิตย์ทันไหมลูกทันไหมคะบอสคะอนาคตของหนูนับแต่วันนี้เป็นต้นไปอีก1สัปดาห์มันจะเป็นยังไงบ้างมึงมาถามครูได้เลยมาถามบอสพี่ตุ้มได้เลยบอสก็จะถามมึงว่าแล้วอารมณ์ที่ผ่านมาหนูเป็นยังไงลูกหนูรู้สึกขายดีหรือขายไม่ดีเห็นไหมคะหนูรู้สึกอารมณ์ไม่ดีหรืออารมณ์ดีหนูรู้สึกการเงินการงานหนูเป็นยังไงหนูรู้สึกหงุดหงิดโมโหเกรี้ยวกราดไหมหรือหนูรู้สึกมีความสุขหนูรู้สึกหนูขายดีมากรู้สึกแบบกำลังแบบโหยเงินกำลังไหลมาเทมานั่นคือผลลัพธ์ในชีวิตของหนูนับตั้งแต่บัดนี้ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ในการใช้ชีวิตหรือผลลัพธ์ในการขายของ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง1อาทิตย์ข้างหน้าเก็ตไหมคะลูก เพราะฉะนั้นจอยมันง่ายมากถ้าหนูอยากจะขายดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเดือนที่ผ่านไปอะไรเกิดแล้วช่างมันอะไรเกิดขึ้นแล้วดีมากเสมอ4L โดนปิดไปครึ่งเดือนไม่เป็นไรกูไปต่อ ไม่มีอะไรที่คนอย่างกูทำไม่ได้โฟกัสเฉพาะเรื่องบวกๆค่ะเอาตาไปส่องแต่คนขายดีบอกตัวเองว่ากูขายโคตรดีกูขายโคตรง่ายกูขายโคตรเก่งกูคือมีสัมผัสไมดัสหยิบจับอะไรกูเป็นเงินเป็นทองกูขายดีตั้งแต่ลืมตากึ่งกูขายดีตั้งแต่เกิดไม่มองเลยลูกอะไรที่มันเป็นขึ้นรุดอะเรื่องลบอะเรื่องลบอะคนขายไม่ดีอะคนถังแตก คน ไม่มีกินทำไมอะบอสใจดำเปล่าไปมองคนไม่มีกินก็ไม่ได้มึงมีกินแล้วมึงเหลือมึงไปบริจาคเขาแต่ถ้าตอนนี้มึงช่วยอะไรไม่ได้มึงงดรับลบก่อนโอเคนะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอยากจะขายดีรับแต่เรื่องขายดีเข้ามาหาตัวเอง เอาตาไปส่องแต่คนขายดีบอกว่าฉันขายได้วันละนิดละหน่อยก็ยังขายก็ยังดีที่ขายได้อย่าไปส่องค่ะตามเฉพาะคนสำเร็จโอเค ตามเฉพาะคนขายดีโอเคขายได้วันละกล่องสองกล่องก็ดีใจแล้วอย่าไปตามเขาเพราะหนู say yes เมื่อไหร่หนูจะขายได้วันละกล่องสองกล่อง get ไหมจอย อนาคตของหนู คืออารมณ์และความรู้สึกที่หนูปล่อยค่ะ1อาทิตย์ที่แล้ว และตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอีก1อาทิตย์ข้างหน้ามันคือผลลัพธ์ในชีวิตของหนูไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์เรื่องการขาย ผลลัพธ์เรื่องความสุข ผลลัพธ์เรื่องสุขภาพ ผลลัพธ์เรื่องการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพและการแบ่งปันคืนสู่สังคมโอ๊ยตายแล้วบอสทันไหมคะบอสคะ หนูปล่อยขึ้นลบอาทิตย์